รักที่รอวันเลิกมักจะมี 6 สัญญาณต่อไปนี้ 1. ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เมื่อถึงจุดอิ่มตัว คุณจะรู้สึกว่าการอยู่ข้างๆกันมันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ก็เลยเริ่มไม่สนใจกัน เริ่มห่างกันออกไปทุกที และความรู้สึกนี้จะชัดขึ้นทุกวันจนรู้สึกได้ 2. ต่างคนต่างสนใจแต่ตัวเอง ไม่ว่าคุณหรือเขา ต่างก็เริ่มที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้น สนใจอีกฝ่ายน้อยลง รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขมากกว่า อาจเป็นเพราะจุดอิ่มตัวของคุณมาถึงแล้ว จนทำให้ต่างคนต่างมองข้ามคำว่ารักไป 3. ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆ เกิดจากปัญหาความไม่ลงตัวที่ทั้งสองไม่เคยแก้ไข และมันสะสมมานาน พอความคิดไม่ตรงกัน ก็กลายเป็นทะเลาะกันใหญ่โต 4. ความสำคัญเริ่มลดลง ในช่วงแรกคุณอาจจะพบว่าทุกอย่างเป็นเรื่องพิเศษไปหมด ไปรับ ไปส่ง ไปเที่ยวด้วยกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่เสียงหัวเราะ แต่ทุกวันนี้ความสำคัญของคุณมันเหมือนลดลงไปทุกที เริ่มจืดจางไปทุกวัน 5. ไม่ค่อยพูดกัน คุณทั้งสองเริ่มรู้สึกว่าไม่มีเรื่องอะไรที่คุยกันแล้วสนุกเหมือนเดิม ยิ่งคุยก็ยิ่งเห็นถึงความเปลี่ยนไป บางครั้งคุยไปคุยมาก็กลายเป็นทะเลาะกันซะงั้น 6. มีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวสบายใจกว่า ข้อนี้คือชัดมากว่าความรักของคุณมันมาถึงจุดอิ่มตัว เพราะถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีอีกฝ่าย มันทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น และมีความเป็นตัวเองมากกว่า แต่ก็เป็นธรรมดาของความรัก ถ้าดำเนินมาสักระยะแล้วจะถึงจุดอิ่มตัว ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่การจะพลิกจุดอิ่มตัวให้กลายเป็นความผูกพัน มันก็ขึ้นอยู่กับคุณทั้งสอง ว่าจะจับมือกันได้แน่นแค่ไหน